สวัสดีคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง KINSHARA นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของดันพู่กันนะว่าดันพู่กันเนี่ยควรจะลงแบบไหนนะถึงจะง่ายที่สุดนะ โอเค โดยดันพู่กันในรอบนี้นะครับ จะมาในวันที่ สิบหก นะ จนถึงวันที่ สอง นะครับ โดยดันพู่กันนะครับ มันจะกำหนดว่าคุณควรจะอยู่ใน rank ที่สูงกว่า เจ็ด นะ คือ rank ต่ำกว่า เจ็ด เนี่ยคุณจะไม่สามารถลงได้นะครับ โดย rank ที่สูงกว่า เจ็ด ก็คือ หก ห้า สี่ นะครับ จะลงได้แต่ว่าจะไม่การันตีนะว่าจะได้พู่กัน drop ทุกตานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ใน rank ที่ สาม สอง หนึ่ง จะการันตีพู่กัน drop นะ อ่า ไม่งงนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณอยู่ rank ต่ำกว่า เจ็ด คุณจะเล่นไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณใน rank ที่สูงกว่า เจ็ด แต่ว่าไม่เกิน สาม คุณจะลงได้ แต่ว่าจะไม่การันตีพู่กัน แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ใน rank ที่ สาม สอง หนึ่ง หรือหัวหน้าหน่วยเนี่ย คุณก็ลงได้นะฮะ แล้วก็จะการันตีพู่กัน drop นะ อย่างน้อยตาตาหนึ่งเนี่ย สองอันแน่นอนครับ แล้วก็สังกัดของศัตรูในดันนะฮะ จะเป็นลักษณะของ Hollow กับไร้สังกัดนะ แล้วก็จะเป็น boost ในส่วนของสีเขียวด้วยนะครับ ในเดือนนี้นะสำหรับพู่กันนะ แล้วก็เวลาในการลงนะ ก็จะมีตั้งแต่เวลาตีห้าจนถึงหกโมงห้าสิบเก้านาทีนะครับ สิบโมงจนถึงสิบเอ็ดโมงห้าสิบเก้านาที และบ่ายสามจนถึงสี่โมงห้าสิบเก้านาทีนะครับ สองทุ่มจนถึงสามทุ่มห้าสิบเก้านาที และเที่ยงคืนจนถึงตีหนึ่งห้าสิบเก้านาทีนะครับ โดยคุณจะต้องมาลงตามเวลานี้เท่านั้นนะครับ ดันพู่กันถึงจะปรากฏนะ โอเค ส่วนไอเทมในดันนะฮะว่ามีอะไรบ้างที่จะ drop นะครับ ไอเทมในดันก็มี ถ้าเกิดว่าคุณเล่นในแบบที่ง่ายนะ ก็จะ drop ตามนี้นะครับ ก็จะ drop พู่กันโฮเกียคุ แล้วก็หัวใจเหลือสามดาวนะ ซึ่งพู่กันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณลงในไอที่มัน rank ตั้งแต่ เจ็ด เนี่ย คือเขาจะไม่การันตีนะว่าคุณจะได้พู่กันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณลงในระดับ Extreme Co-op เนี่ย จะการันตีพู่กัน drop ทุกตานะครับ แล้วก็จะมีไอเทมนะฮะ การันตีสีฟ้าให้คุณด้วยนะ มีเจตนาโฮเกียคุ มีโฮเกียคุนะฮะ แล้วก็หัวใจสี่ดาวนะครับ โอเค ส่วนไอเทมอื่นๆที่สามารถแลกได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ โดยทางด้านของ trick ในการลงดันพู่กันนะครับ ลงยังไงนะฮะ ให้ง่ายที่สุดสำหรับคุณนะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ก็ลงอันนี้ฮะจะง่ายนะครับ แต่พอคุณเป็นผู้เล่นเก่าและ rank คุณสูงกว่า สาม เนี่ยนะฮะ ก็ลงอันนี้ครับ ก็จะได้พู่กันเยอะนะ แล้วก็แล้วก็การันตีด้วยว่าตาหนึ่งคุณจะได้พู่กันแน่ๆเนี่ย อย่างต่ำๆเนี่ย อันหนึ่งสองอันนะครับ โอเค ส่วนทางด้านของ trick ในการใช้ตัวละครนะครับ เวลาใช้ตัวละครในการลงในพู่กันเนี่ย อย่างน้อยๆนะครับ ในทีมคุณนะฮะ ควรจะมีตัวตีไกลสองตัว ตัวตีใกล้สองตัวนะครับ เอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือในทีมนะฮะ ควรจะมีตัวตีไกลสอง ตัวตีใกล้สองนะฮะ คุณถึงจะลงได้แบบง่ายๆนะ คือถ้าเกิดคุณมีตัวตีใกล้หมดเลยในทีมนะครับ มอนมันก็จะมีมอนบางตัวที่คุณจะต้องใช้ตัวตีไกลอย่างเดียวในการตีนะ แต่ถ้าเกิดคุณใช้ตัวตีใกล้อย่างเดียวหมดเลยอะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่ามอนมันเป็นมอนที่คุณจะต้องใช้ตัวตีไกลในการตีด้วย คุณก็ไม่สามารถผ่านได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมอธิบายงงหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับ